สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอด ลำเพลิน Official ครับ วันนี้ รถทีมงานมาเข้าบทกองไทย ครับเลย มากับรถทีมงาน ครับ บรรยากาศ หมอลำสมัยเก่า ครับ โอ้สะอ่อนกล้วยเขาเจ้า ปลูกยังไงมาปลูกงามแท้
พุ่นพุ่นในป่า ทางพุ่น เดี๋ยวของเขาหายสวย
บนอีกใช่ไหม
เสนอรถ
อ้าวสวัสดีนุสวัสดีพ่อวะสวัสดีน้องเบียร์ สวัสดีน้องบีแต่งตัวจะไปไหนกัน
ป้าป๋า
อาบน้ำอยู่
เคลียร์เบาะให้หน่อยนะป้าป๋า
ก็มันก็ต้องบอกให้บอกมันแหละครับ
เคลียร์เบาะบอกป้าบอกใคร
โอ้ ไปน้ำอ่ะ ว่าตัว
ถ้าเขาชาแบบว่าอาบน้ำนี่แหละมันจังปัง
ผมมาเขาสากเลยมันบ่เนี่ย
เอารถไปเซ็น
เขาสิขยับรถ
เดี๋ยวได้ปะ
นี่ต้องเดินหนาไปนะครับ
เอาเดี๋ยวดิรถคันนี้ไทยนะ
พูดเลยเขาไปผมจะเอาโฮมผมพูดน้องพูดเนี่ย
คนของ
พอดีมันอยู่ใต้ต้นมะม่วงยาง
ช่วยสั่งช่วยสอน ตอนแรกเราจะเอา
บรรยากาศครับ บรรยากาศครับผม บรรยากาศ กับรถของทีมงานมากัน ครับ บรรยากาศนะครับ ห้อง หาพอเห็นอยู่เลยเนี่ย ของผมไม่หลายหรอกแป๊บเดียว ของพวกไอฟิวไปไหนไอฟิวมายัง บรรยากาศครับ พี่น้องเบิง ตอนนี้รถก็กำลัง จะเอารถเข้าฉากก่อน เป็นพระอาทิตย์ป่ะ ใช่ มีแต่ดาราดิมูนี่ มีแต่ดาราดินี่โอ้ มีแต่ดารา
ดาราลงหัน
โอ้โห ป้าขนของลงจากรถ
อยาก
เขาอยู่ไทยเอารถ
ผมหน้าบอกว่าผมหน้า
ไทยเอารถเป้าเขาแล้ว
แบบนี้นะ
รถคันของเขามันงามเนี่ย
ตอนแรก
เขาเลยจะไทยเอาบัตรเนี่ยไปเข้าฉาก
เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวหน้าไปไหนโทรหา
เอาของลงจากรถพะนะ ไป
เอา
น้ำหาดิเลย
ละบ่
ยังครับ เขาก็ตื่นเมื่อกี้นี่
อุตส่าห์ไว้จอดอันตลาดบางนึงลกผัดว่าไปก่อนอุตส่าห์ไว้ซื้อกล้วยมากิน
ซื้อกล้วยไปเอาลงหมดแล้ว
อหย่าง
แล้วเราอูควางอยู่เลยไป
อหย่างค่อยขนของลง
แมน
เขาที่ไปใส่
เขาจะเข้าฉาก คันนี้เดี๋ยวขนลงอยู่หมดเลย เขาจะทายแต่คันนั้นเห็นไหมมาขนของลงเอาสายมานี่เลยสัน
โอ้เขาเสียรถเขาฉากเขาเรียกเขาสมบัติลง
โอ้โห ครับบรรยากาศครับ ให้ยังมัน ให้ยัง
ห้องไม่ค่ะ
บรรยากาศครับพี่น้องโอ้
มาของ พี่ปูสารลงประกอบนี่ก็ได้เพราะหนูเชื่อว่ายังไงแต่เขาต้องให้เอาลงหมดอยู่ดี
พากันใส่แต่ไอโฟน กดมันก็จะได้ ก็ต้องไอโฟนน้ำกันไม่คนได้ของคุย
ฮะ
ก็ต้องไอโฟนน้ำกันถึงจะดูได้ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ที่เขาส่งตำแหน่งกันไปกันมาอยู่
ของหนูไม่ใช่ไอโฟนหนูก็ดูได้
เป็นคนลงหมดเลยวะ
ใครของมันไหม
บรรยากาศครับ พาพี่น้องเบิ่ง รอบๆ สถานที่ครับผม
ส่งไป
เอ้านางเอกเข้าฉากตอนไหนอ่ะ
เขาไปเสียกันเบิด
ก็อยู่ข้างหลังไงลูกมันจะเป็นโรงสีใหญ่เลย ถ่ายยิงด้วยนะ
เดี๋ยวง่ายบ่ บ่ทันได้นอน
เขาก็มานี่ไง ไม่รู้เวทีเราจะไปตั้ง
ไม่ได้ตั้งตรงนี้
ก็นั่นแหละจะให้ผมส่งไปยังไงล่ะตรงนี้
เขาให้มาจอดอยู่นี่ให้หมดก่อนเขากำลังหาที่อยู่
ส่งไปหน่อยส่งให้ลูกพี่หน่อย ส่งให้เราเลยเนี่ยระวังบ่ทันอ่านหรอก
ส่งขอไลน์กันเดี๋ยวตัวส่งขอไลน์นั่น
ส่งให้เราระวังบ่ทันอ่าน
เราส่งขอไปไลน์นั่นไหม ไลน์กลุ่มไหม
ฮัลโหลจ้า
กินเข้าไปนี่
ยังครับ
กินที่เป็นเวลาหน่อยนะข้าวนะพักผ่อนนะเป็นเวลาแล้วก็กินข้าวให้เป็นเวลา คุณจะไปหิวคุณจะไปเหนื่อยไม่ได้นะแล้วคุณก็ต้องนอน
ขอไปไลน์คาราวานนั่นน่ะ
บ่ได้ทายน้ำมูลแล้ว
ไลน์เลย
ขอแหละก็ต้องไทยกันเลย
เลี้ยงตายแล้ว ปูสาดนอนแถวนี้
เดี๋ยวพี่แมว
เขาจะหาสถานที่ใหม่เพราะสถานที่คลองแปดมันติดลมอะไรบ้าง ใครจะฟังอย่างนี้กลุ่มคาราวานเด้อ เขากำลังกวนกันอยู่
เดี๋ยว สร้างเลยต้องสิบกวนกวนนั่นแค่ไปหนึ่ง มีปัญญามาประตูมา ต้องไปแล้ว
อ่ะครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพื่อนซ้ำนี้ก่อนครับฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม
บ่ได้ แค่ <coughs> ของ